เฮ้ยโดนแล้ว
รีบเล่นรีบเล่น ไม่กดมันพอดีหรือกดมันเกินเนี่ย
ดีหรือเปล่า
สรุปไปเสื้อเขียวคน พอดีกว่า
เหรอ
พี่กดแบบนี้
แม่บอกว่ากดด้วย ถ่ายด้วยก็จะนี่หน่อย
ต้องเข้าใจเพิ่งหายจากโควิดเอง ใช่ไหม
เพิ่งหายจากโค
โอ้ย เป็นไรเปล่า เมื่อกี้มันแค่ล้มไปเอง
ตั้งแต่ขาพลิกคราวนั้นก็คือผมล้มไม่ได้อีกแล้วเจ็บเป็นปีอ่ะบอกเลย
ไอ้รอบแรกก็ยังพลิกอยู่เลยนะพลิกพลิกอ่อนๆนะ
โอ้โห
โอ้ยิงโง่ๆมันก็ยิงลงนะเนี่ย
อย่าไปเรียนรู้จากมันนะ
เออแม่งอะไรก็ไม่รู้ไปปล่อยแม่งยิงลงเฉย
วันนี้มันเลยไม่ค่อยมีจังหวะจังหวะแบบจังหวะทำแบบวิ่งตัดนะ มันลื่นนะ
เออวิ่งตัดไม่ได้
ไม่ไม่มีแบบสอดสอดในแล้วส่งไม่ค่อยมี
ต้องหยุดชูดหยุดชูด ทำไม่ได้
แค่ยืนยิงก็ยากแล้วครับ เกินไป กดแล้วพี่กดแล้ว เออ เฮ้ยเรายิงสามแม่นมากเลยอ่ะ
ยี่หมายจู่ๆก็หลุด
ตอนนี้ก่อน
เออขึ้นไม่ใช่ว่าขึ้นเป็นหนังโป๊ขึ้นมานะพี่
ประเด็นคือเปิดไปเปิดมาเจอหนังเนี่ยใครใครเป็นดาราไม่รู้หน้า
แม่งเป็นดาราเป็นพระเอกด้วย
เออเรียกพระเอกหน้าคุ้นๆ
แม่งเป็นพระเอกด้วย
พระเอกตั้งกล้องมาเนี่ย
ประเด็นคือฝ่ายตรงข้ามไม่ใช่แฟน
โอ้โหแต่บอล อันนี้มันลื่นๆมันจะอ่องๆนิดนึงวันเนี้ย
อย่าเล่นรุนเล่นเล่นรุนแรงไม่ได้เลย
ปกติปกติมันจะเออ ฮะ อะไรเหรอ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
โหมดเหรอโหมดโหมดไว้เซตนี่ไงเออจริงๆมันเซตไอ้นี่ได้ด้วยนะเซตเอ
นะไม่ต้องเร็ว
จริงๆมัน set shot clock set อะไรได้ด้วยนะ
ลงล่างไปโก้ลงล่างไปลงล่างไป
แต่ทำไม่เป็น เฮ้ย
สามแต้มสามแต้ม
โกโก้โกโก้
พี่แฝดเพิ่งเล่นเกมเดียวป่ะ
อ๋อโทษทีสองละ แบงค์แบงค์ติดรอบสองอะ
หืม
ติดรอบสอง
รอบสอง
เหนื่อยไหม
ฮะ
เหนื่อย
ไม่ยังไม่ค่อยเหนื่อยพี่แต่ว่ามันไม่ได้ไม่ได้ออกแรงใช่
ไม่มีแรง พี่เหนื่อย ตอนนี้เป็นก็ช่างแม่งไอ้เหี้ย
ใช่พี่
เอ้ย
ผมนี่ถึงกับตุนตุนซีรีส์เอาไว้อะพี่รู้ป่ะตุนซีรีส์อะตุนการ์ตูนเอาไว้อะ เผื่อเวลาเป็นครั้งต่อไปผมจะนอนดูอย่างเดียวเลย ได้ อันเนี้ยหรือหรือไอ้ ทรชนคนปล้นโลกมาดูใหม่อะ ดูจนจบอะ ดูจนจบแล้วดูเอเลี่ยนเอเลี่ยนไอ้อะไรดู Predator ต่อ
น้องชื่ออะไร
ชิน
ชินเหรอ อยู่ทีมโรงเรียนสวนกุหลาบป่ะ โค้ชเทียชิกกันเด็
แม่ผม วันนี้ครับ
อะไรนะ
วันนี้
โค้ชนิกเหรอ
เป็นโค้ชแล้วครับ
อ๋อเปลี่ยนโค้ชแล้วเพิ่งเปลี่ยน
ใช่เพิ่งเปลี่ยน
อยู่มอะไรเหรอ
มสี่
ทันทันไอ้ไนท์หรือเปล่าวะเนี่ย
ตอน
ทันใช่ไหม
มองอะไรนะ
ในจีก็พี่ผมไหม
ฮะ
พี่ชายพี่ชายผม
รอไอ้ไนท์มันตอนแรกมันอยู่โรงเรียนเดียวกับอ่าโรงเรียนเก่าของพี่แล้วมันก็ย้ายไปแบบเข้าสวนกุหลาบ
โอ้ยโดนบล็อกโดนบล็อก
อืมมันเล่นเล่นอยู่แถวบ้านพี่นี่แหละ ก็เล่นด้วยกัน
แถวไหนพี่
นะรามสอง
แถวไหนครับ หลักสอง
ใช่ตอนนี้ก็เล่นมันก็เล่นให้กับทีมแถวนั้นแหละ
ยิง ยิงเลย
ตอนนี้เลยไอ้เขาอยู่
เออ
สวยโอ้
ธรรมศาสตร์
เยี่ยมสามแต้ม
ใช่
สิบห้า
ตอนแรกก็ยังกังวลว่าเอ้ยจะเรียนที่ไหนก็ต้องช่วยช่วยกันบอกว่าต้องเรียนนี่นะถ้าจะเอาเอาเอาด้านบาสอะต้องเรียนที่นี่ที่นี่
พี่ชื่ออะไร
แบงค์ครับ
แบงค์ แบงค์
ใช่ อย่าไปยึดฝีมือพี่มาก พี่สายทำงานอย่างเดียว
โอเคพี่
ได้
หมดแต้มยังมีสองแต้ม
เฮ้ยยัง
ให้แฟดลงก่อน
ใช่ใช่พี่แบบ
แฟดลงไปเจอทีมฮาร์ด
เพราะว่าทีมทีมไม่ฮัทลงไปเล่นเกมที่สามแล้วทีมแบบเกมแรก
อ๋องั้นทีมฮาร์ดต้องออก แล้วเราไม่แฟดเจอทีมโอ๊ตเนี่ยเหรอ
ได้ ทีมโอ๊ตก็จะนี่เล่นเกมที่สอง ของเราก็สองเกมแล้ว ไม่ดิโอ๊ตเล่นเกมที่สามแล้ว ต้องออกคู่อีกรอบหนึ่ง หรือบอกว่าแยกงง
อ๋อโอเกมสามโอเกมสาม
พื้นลงตัวหรือยังตอนนี้พื้นเซ็ตหรือยัง
แต่ว่านี้เล่นเกมสาม
เราก็ต้องกลับไปเจอทีมเดิมครับ
พี่แฝดจริงๆแล้วทีมพี่แฝดเล่นไปแล้วสองเกม
ถูกถูกครับพี่เพราะว่าตอนแรกเขาเจอเขาเจอกันไปแล้วไงพี่ทีมเนี้ย
เสียดายเอารองเท้ามาคู่เดียวแม่งเอ้ย
ใช่เพราะ
เขาเจอกันไปแล้วเขาลงไปเจอซ้ำกันอีกทีหนึ่ง
เราก็คือสองทีมนี่ก็คือสองพอลงไปก็เป็นสามคราวนี้ก็คะก็เข้ากันแล้วเดี๋ยวค่อยค้าใหม่ ยังงง เพราะตอนแรกไม่ได้เปลี่ยนตัวแบบปกติ
เฮียไม่มามันปั่นป่วน
เดียวเราสองเกม
เออ
<laughs> ใช่
เดี๋ยวทีมไม่แต่ต้องลงแต่ทีมนี้เขาเล่นกันคนละสาม สิบห้าวิ
เออ
เฮีย
เอาเร็วเร็วเอาแต้ม โอ้ย ว้าแก
เฮ้ย